สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Newtopia ตอนที่ สาม กันนะคะ หากพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ขณะเวลาเดียวกัน กระจกที่กำลังจะแตกออก พระเอกเองก็ได้คิดแผนออก โดยการนำรถเข็นที่มีสเปรย์ทำความสะอาดมาจุดไฟทั้งคัน และกั้นทางเข้าไม่ให้ซอมบี้เข้ามาได้ ทั้งสี่คนก็ได้รีบวิ่งไปทางขึ้นบันไดฉุกเฉิน แต่พวกเขาได้ลืมอะไรไปว่าที่นี่มันเป็นโรงแรม เมื่อเราจุดไฟแล้วเกิดควัน ควันจะไปเตือนสัญญาณไฟไหม้ และปล่อยน้ำดับไฟลงมา ดังนั้นที่พวกเขาจุดไฟไปเมื่อกี้ก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับซอมบี้เลย เมื่อทั้งสี่คนรู้ตัวก็ได้รีบวิ่งขึ้นบันไดไป พร้อมกับฝูงซอมบี้ที่กำลังวิ่งตามพวกเขามา ทั้งสี่คนวิ่งเข้ามาในบันไดฉุกเฉินได้สำเร็จ พวกเขาได้ปิดประตูกันซอมบี้ไว้ และดูเหมือนกับว่าประตูนั้นจะปิดกันซอมบี้ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่ฝั่งนางเอกได้มาถึงสถานีตำรวจ และได้มีคนมารออยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก นางเอกก็ได้บอกกับรุ่นพี่อีกว่าที่นี่คนเยอะไปไหม รุ่นพี่ก็ได้ตอบกลับไปว่าอยู่เฉยๆเถอะนะและนางเอกก็ได้เห็นดาราหนุ่มเดินลงมาจากสถานีตำรวจ และนางเอกก็ได้ตะโกนเรียกชื่อเขา คนรอบข้างหันหน้ามาบอกให้เธอเงียบอย่าเสียงดัง หากเสียงดังซอมบี้จะได้ยินเสียงและบุกมา ดาราหนุ่มก็ได้เดินมาหาพวกเขา และได้สังเกตไปที่ชุดของรุ่นพี่ที่ถูกเปลี่ยนจากการเปื้อนฉี่ชุดของรุ่นพี่ตอนนี้ ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยแมทกันสักเท่าไหร่ และในสถานีตำรวจเอง ก็ไม่มีตำรวจอยู่เลยสักนาย ทุกคนต่างมารอตำรวจอยู่ที่นี่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดาราหนุ่มคนนั้นก็เลยถามทุกคนว่าจะเอาไงต่อดี รุ่นพี่ก็เลยไล่ดาราหนุ่มคนนั้นให้ไปตามทางของเขาซะ นางเอกเองได้เห็นแย้งกับรุ่นพี่ และได้ชวนดาราหนุ่มคนนั้นมาอยู่ด้วยกันก่อน รุ่นพี่ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ที่มีดาราหนุ่มคนนี้จะมาแย่งซีนตัวเอง ซีนที่เขาจะได้อยู่กับนางเอก รุ่นพี่กำลังจะส่งเสียงดัง นางเอกเลยสั่งให้รุ่นพี่ได้อยู่เงียบๆ นางเอกก็ได้ถามกับพี่ดาราหนุ่มคนนั้นว่าทำไมที่นี่เงียบจัง พี่ดาราหนุ่มก็ได้ตอบกลับไปว่า ที่ทุกคนต้องเงียบ เพราะว่ามีคนทะเลาะกันเรื่องเสียงโทรศัพท์ดัง และได้กำชับทั้งคู่ว่าอย่าลืมปิดเสียงโทรศัพท์ นางเอกได้หยิบมือถือขึ้นมา และได้ส่งข้อความหาพระเอกว่า ตัวเองกำลังจะปิดมือถือสักพักนะ ทางค่ายทหาร ผู้หมู่และจ่า พวกเขากำลังจะขึ้นไปหาพระเอกและเพื่อน ขณะที่เขากำลังจะเปิดประตูออก เพื่อนของพระเอกก็ได้โผล่มาซะก่อน และพนักงานสาวที่มากับเพื่อนพระเอก เพื่อนทหารของพวกเขาเห็นแบบนั้นก็เลยรีบเข้ามาดู ต่างก็พากันดีใจที่พวกเขารอดมาได้ จ่าสั่งให้พวกเขากลับไปยืนประจำที่ ผู้หมูได้ถามกับเขาว่าพระเอกอยู่ไหน เพื่อนพระเอกเลยตะโกนเรียกพระเอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ทหารทุกคนก็ได้มายืนรอรับพระเอกและเชฟ พระเอกด้วยความเหนื่อยล้า เขาก็ได้ฟุบตัวลงกับพื้นไป และในมือของเขาก็ได้กุมไฟแช็กที่ดูเหมือนว่าจะเป็นของแทนใจ และได้พูดชื่อนางเอกลางๆ ฝั่งนางเอกเองก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นแค่กับประเทศเกาหลีใต้ ทั่วโลกก็เป็นมาหลายประเทศเช่นเดียวกัน ในเวลาเดียวกันที่พวกเขากำลังคุยเกี่ยวกับสถานการณ์อยู่นั้น ก็ได้มีคนมาโวยวายให้ทุกคนได้หลีกทางออก ทุกคนก็งงกันไปกว่าเดิม นางเอกก็ได้ถามกลับไปว่า พวกคนนั้นคือใคร ดาราหนุ่มก็บอกกับนางเอกว่า พวกเขาคือนักล่าสัตว์ที่เอาปืนมาฝากไว้ในสถานีตำรวจ เวลานี้ถ้าใครมีปืนถือว่าดีที่สุดแล้วจ่าได้ตำหนิพระเอกที่นำคนเข้ามาในค่ายลับ พระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าสถานการณ์มันฉุกเฉิน ขอมือถือคืนได้ไหมจ่าให้พระเอกตั้งสติ พนักงานสาวที่ประคองเชฟอยู่นั้น ได้เดินมาบอกกับจ่าว่าสถานการณ์แบบนี้ก็มีแต่คนที่เป็นห่วงครอบครัว จ่าก็ได้สั่งกับทุกคนว่าให้มีสติกันหน่อย ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดต่อ เสียงประตูก็ดังขึ้น เป็นฝูงซอมบี้ที่กำลังจะได้พังประตูเข้ามา จ่าเลยสั่งให้ลูกน้องไปปิดประตูไว้ซะก่อน ตัดภาพมาที่เชฟดูเหมือนกับว่าเชฟเองก็จะได้รับบาดเจ็บ ประตูเหล็กก็ดูเหมือนกับว่าจะกั้นได้ไม่นานสักเท่าไหร่ เรายังจะมาล้อเล่นเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้อีกเหรอ ตัวเชฟก็เริ่มที่จะกลายพันธุ์เปลี่ยนเป็นซอมบี้ ทุกคนจะเอาตัวรอดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ยังไงดี ทางด้านดาราหนุ่มก็ได้ชวนให้ทุกคนไปที่อื่น รุ่นพี่ก็ได้ถามกับเขาว่าจะไปที่ไหน ในเมื่อที่นี่ก็ดูจะปลอดภัยแล้ว ดาราหนุ่มก็ได้เสนอไปว่าไปที่ที่มีคนน้อยจะปลอดภัยมากกว่าที่นี่ นางเอกก็ได้เห็นด้วยกับที่ดาราหนุ่มคนนั้นพูด ขณะเดียวกันก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นอยู่หน้าสถานีตำรวจ และมันก็เป็นเสียงปืนที่มาจากคนล่าสัตว์ทำให้ทุกคนแตกตื่นและวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง คนล่าสัตว์ได้ยิงเข้าไปที่ซอมบี้ตัวนั้น ทั้งสามคนเห็นแบบนั้นก็ได้รีบวิ่งหนีไปพร้อมกัน ส่วนฝั่งเชฟนั้นก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นซอมบี้เรียบร้อย และกำลังจะจู่โจมพนักงานสาว เธอได้หยิบแท่งเหล็กและเสียบไปที่คอของเชฟ ทหารทุกคนเห็นแบบนั้นก็ได้รีบยิงกระสุนปลอมเข้าไปที่ตัวเชฟ และดูเหมือนกับว่าเชฟแกจะไม่เป็นอะไรเลย ตัวเชฟก็ได้เปลี่ยนทิศทางไปโจมตีทหารอีกคน จ่าก็เลยสั่งให้ทุกคนไปเตรียมกระสุนจริงมา เชฟได้จับเข้าไปที่หมวกของทหารคนนั้น ทหารคนนั้นถือจังหวะถอดทหารคนนั้นได้ถือจังหวะถอดสายคาดหมวกออก แต่เชฟก็ยังไม่หยุดที่จะโจมตี สถานการณ์ดูวุ่นวายมากขึ้น จนทหารคนนั้นพลาดท่าถูกเชฟกัด รุ่นพี่ในค่ายก็ได้โทรไปขอกำลังเสริมจากหน่วยงาน เพื่อนพระเอกได้หยิบแท่งเหล็กขึ้นมา และขอให้ทุกคนหลบไป เพื่อนพระเอกได้นำเหล็กเสียบไปที่กลางอกของเชฟทำให้เชฟแน่นิ่งไปสักแป๊บหนึ่ง ทหารที่โดนกัดก็ร้องทรมานด้วยความเจ็บปวด ดูเหมือนกับว่าเชฟแกจะไม่เป็นอะไรเลย และได้ขยับตัวอีกครั้ง เพื่อนพระเอกเห็นแบบนั้นก็จะได้แทงไปที่เชฟอีกรอบหนึ่งแต่จ่าก็ได้สั่งเขาไว้ก่อนว่าห้ามทำเด็ดขาด เพื่อนพระเอกหันหน้ามาและส่ายหน้าใส่จ่า สุดท้ายเขาได้นำแท่งเหล็กเสียบไปที่หัวของเชฟ และดูเหมือนกับว่ารอบนี้เชฟแกจะตายของจริง จ่าได้ดึงตัวเพื่อนพระเอกออก และกำลังจะนำปืนยิงไปที่เขา ที่ข้างในบรรจุกระสุนจริง พระเอกเห็นแบบนั้นก็เลยรีบเข้ามาห้าม และบอกว่า ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ ทุกคนจะตายเอานะ เหมือนกับทหารที่เพิ่งโดนกัดไปเมื่อกี้จ่าก็จะดูหงุดหงิดพวกเขาเป็นอย่างมาก และได้สั่งทหารอีกสองคน เอาตัวพวกเขาไปลงโทษ ทหารคนที่โดนกัดถูกนำตัวมาไว้ที่ห้องพยาบาล ขณะที่ประตูห้องพยาบาลกำลังจะปิดลง พระเอกก็ได้ขออาสาเข้าไปช่วย จ่าเองก็ไม่ได้พูดอะไรใส่เขา พร้อมกับปิดประตูเสียงดังใส่ ทุกคนคงคิดว่าเขาไม่เป็นอะไร แต่ความจริงแล้ว เชื้อซอมบี้ได้เข้าสู่ร่างกายของเขาเป็นที่เรียบร้อย จ่าเองก็ได้ขอให้ทุกคนตั้งสติและกดห้ามเลือดเขาไว้ ทหารที่โดนกัดก็ดิ้นด้วยความทรมาน เวลาผ่านไปไม่นาน พนักงานสาวก็ออกมา พร้อมกับสีหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทหารที่รออยู่หน้าห้องก็ดูเหมือนจะเดาออกเกี่ยวกับสีหน้าของพนักงานสาว จ่าได้เดินออกมาและสั่งให้ทุกคนไปประจำที่เดิม พร้อมกับให้พนักงานสาวไปรออยู่ที่หอพัก พระเอกและเพื่อนถูกสั่งให้ตามจ่าไปที่ห้อง ภายในห้องทุกคนกำลังเครียดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้หมู่ด้วยความเครียดเลยขอบุหรี่จ่ามาหนึ่งตัว พระเอกกำลังจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น จนจ่าต้องตะคอกใส่ เพราะว่าตัวพระเอกนั้นเขาอยากจะได้แต่มือถือคืน ผู้หมู่เองก็บอกว่าสถานการณ์แบบนี้ทุกคนควรโทรหาครอบครัว ภายในห้องพักจ่าได้เดินมาแจ้งทุกคนแทนผู้กำกับเกี่ยวกับเรื่องทหารที่ตาย และได้ให้ทุกคนนำปืนติดตัวไว้ด้วย เพื่อการกันยิงพลาด สั่งให้ทุกคนได้เอากระสุนจริงออก และได้ไล่พระเอกกับเพื่อนพระเอกให้ไปเปลี่ยนเสื้อ พนักงานสาวได้เรียกเขาว่าครูทหาร พร้อมกับขอยืมโทรศัพท์ได้ไหม จ่าแกก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ให้ ทหารที่ดูเหมือนกับว่าจะชอบพนักงานสาว ก็เลยอาสาจะให้เธอยืมโทรศัพท์เอง เพื่อนพระเอกก็ได้กดโทรหาเมียจ๋า ตัวพระเอกนั้นที่เปิดโทรศัพท์มาก็เห็นข้อความของนางเอกที่ทักมาหลายข้อความ ทางด้านนางเอกเองก็ได้หนีเข้ามาในตึกหนึ่ง ข้างทางที่หนีมาก็เต็มไปด้วยซอมบี้ แถมตึกตรงกันข้ามก็เต็มไปด้วยซอมบี้ พี่ดาราหนุ่มแกก็ได้สั่งทุกคนอีกรอบว่าให้ปิดโทรศัพท์มือถือ อยู่ๆก็มีเสียงท้องร้องของนางเอกดังขึ้นเพราะหิวข้าว พี่ดาราหนุ่มก็เลยอาสาจะไปหาของให้นางเอกกิน รุ่นพี่ก็ได้บอกว่าตัวเองเขาก็มีส่วนที่ช่วยนางเอกนะ นางเอกได้เดินไปเห็นอัลบั้มเพลงตรงชั้นวาง และเป็นอัลบั้มที่พระเอกอยากได้มัน รุ่นพี่ก็ได้ถามว่าเธอรู้หรอว่าอันนี้คืออะไร เธอก็ได้ตอบกลับไปว่า เธอรู้และมองมันด้วยความคิดถึง ตัดไปที่อดีต พวกเขากำลังฟังเพลงวงนี้กันในร้านไอติม ตอนนั้นนางเอกก็ได้บอกกับเขาว่านายฟังเพลงนี้บ่อยเกินไปแล้วนะ ก่อนที่ทั้งคู่จะร้องเพลงกันอย่างมีความสุขภายในร้านไอติม นางเอกเลยได้ขอยืมเงินจากรุ่นพี่ และเอาไปวางไว้ที่โต๊ะ และได้นำอัลบั้มเพลงนั้นติดตัวไปด้วย ทางฝั่งพระเอกก็ได้โทรหานางเอกด้วยความเป็นห่วง ด้วยความที่โทรศัพท์นางเอกปิดเครื่องอยู่นั้น เลยไม่สามารถติดต่อได้ ฝั่งพระเอกเองก็ได้มานั่งอ่านข้อความของนางเอก อ่านไปและร้องไป เพราะเขาหมดหนทาง ทหารอีกคนที่เห็นว่าพระเอกร้องไห้ก็ได้มาปลอบพระเอก และถามว่าพระเอกโทรหาแม่แล้วร้องไห้เหรอ เขาก็ตอบกลับไปว่าพ่อแม่เขาไม่ได้อยู่เกาหลี พ่อแม่เขาไปดูช้างที่แอฟริกา ทางด้านนางเอกเองก็นั่งเม้ามอยกับพี่ดาราหนุ่ม และดูเหมือนกับว่ารุ่นพี่จะหงุดหงิดเล็กน้อย ที่มีดาราหนุ่มคนนี้อยู่ด้วย นางเอกได้พูดถึงที่ที่พระเอกอยู่ และดูเหมือนว่า ดาราหนุ่มคนนั้นก็จะรู้จักที่นั่นเช่นเดียวกัน ดาราหนุ่มคนนั้นเลยเปิดรูปให้ดูที่เขาไปถ่ายทหารสองคนนั้นมา แต่นางเอกก็ต้องตกใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะรูปที่ดาราหนุ่มให้ดูเป็นรูปของพระเอก ทางด้านพระเอกนั้นก็ได้ส่งข้อความไปหาแม่ พร้อมกับบอกว่าประเทศเกาหลีนี่ดูไม่ดีเลย และบอกให้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงตัวเอง ภายบนตึกทหารทุกคนเต็มไปด้วยความเครียด จ่าแกได้เดินไปคุยกับผู้หมู และบอกว่ายายผู้หมูคงไม่เป็นอะไรหรอก ผู้หมูก็เลยบอกให้จ่าโทรไปเช็คกับครอบครัวบ้าง นางเอกเองก็ได้เปิดโทรศัพท์และเห็นข้อความพระเอก และสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ติดต่อกันไม่ได้ เพราะว่าทั้งคู่เปิดปิดเครื่องไม่พร้อมกัน นางเอกที่เห็นข้อความของพระเอกเลยได้อุทานมาเสียงดัง ทำเอาดาราหนุ่มและรุ่นพี่เป็นห่วง และเธอก็ได้ตอบกลับไปว่าแฟนของเธอนั้นปลอดภัยดี เธอก็ได้โทรไปหาพระเอก แต่มันก็ติดต่อไม่ได้ เพราะฝั่งพระเอกนั้นได้ปิดเครื่องอยู่ ทางด้านดาราหนุ่มและรุ่นพี่ก็ได้ลุกขึ้นมาปลอบเธอ นางเอกเลยตัดสินใจว่าจะไปหาพระเอกในตอนนี้ พี่ดาราหนุ่มแกก็บอกว่าแกจะไปด้วย เพื่อไปเอารถอยู่ที่โรงแรม สองคนยังดีกว่าสามคน จ่าได้เข้าไปดูอาหารที่คลังเสบียง แต่ก็ต้องพบอาหารเพียงน้อยนิด ดูท่าแล้วจะอยู่ได้เพียงแค่ สองถึงสาม วัน ขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหาร อยู่ๆไฟก็ดับ และได้ติดขึ้นในทันที จ่าก็ได้อธิบายเกี่ยวกับอาหารต้องแบ่งกันเพื่อความอยู่รอด ฝั่งนางเอกก็ได้ออกมาจากตึกและเห็นซอมบี้กำลังกินเนื้ออยู่ตรงถนน ทั้งสามคนก็เลยอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น นางเอกก็ได้สะดุดเข้ากับเชือกรองเท้าของตัวเอง นางเอกก็ได้มองไปที่เชือกรองเท้าของตัวเอง ภาพในอดีตก็ปรากฏขึ้น เป็นภาพที่พระเอกกำลังมัดเชือกรองเท้าให้นางเอก นางเอกมัดเชือกรองเท้าไปก็เศร้าไป เพราะว่าคิดถึงแฟน ทางพระเอกเองขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าว จู่ๆก็มีเสียงประตูดังขึ้น จ่าแกเลยสั่งให้เปิดประตู ปรากฏว่าเป็นทหารคนนั้นที่ถูกกัด ทหารอีกคนที่เห็นว่าเป็นเพื่อนของตัวเอง เลยรีบวิ่งเข้าไปหา และพลาดท่าถูกกัดจนได้ สถานการณ์เริ่มกลับมาวุ่นวายอีกครั้ง จ่าเลยได้สั่งทหารสองคนไปเอาของมาเพิ่ม พนักงานสาวและทหารอีกคนได้เข้าไปช่วยทหารที่โดนกัด แต่ดูเหมือนว่าเขาก็จะได้ตายไปอีกคน จ่าได้เอาผ้าผมห่มไปที่ซอมบี้ตัวนั้น และยิงใส่ซอมบี้ตัวนั้นที่มีผ้าห่มปิดอยู่ จ่าเลยสั่งให้ทหารทุกคนยิงไปที่หัว ตอนที่สามก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ